สวัสดีค่ะ Topsibian เวลาโดนเทหรือใจมันเซ หลายคนชอบไปทะเล เดินบนชายหาดให้ฉ่ำใจ แต่นอกจากหอยปูปลาแล้ว ยังมีบางคนพบสารพัดสิ่งชวนช็อก นึกไม่ออกว่ามาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร เอาเป็นว่าถ้าคุณเจอสิ่งเหล่านี้เข้า ถ้าไม่อยากเสี่ยงให้หนีไปซะ ถือว่าเตือนแล้วนะ เรามี TopSib Box โฉมใหม่ ให้คุณอร่อยจุใจในปริมาณที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิม มีขนมใหม่ๆรสชาติอร่อยๆเพียบ เช่น คริสช็อกโก้ ลูกอม DIY คิดแคทรสชาติใหม่ และอื่นๆอีกมากมาย yum Enjoy และแชร์กับเพื่อนหรือคนที่คุณรักได้มากขึ้น มาเลย สั่งซื้อกล่องของเราผ่าน LINE @topsib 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 ลิงก์ใต้ description โดรนลึกลับ ทำเอาชาวประมงชาวฟิลิปปินส์ถึงกับช็อกแรง เมื่อเดินบนชายหาดน้ำเกาะแห่งหนึ่งในมาสบาเต แล้วพบกับวัตถุลึกลับสีส้ม ที่ดูคล้ายๆกับจรวด หรืออาวุธอะไรสักอย่าง ความยาวประมาณ 3 เมตร จะบินได้หรือระเบิดไหมก็ไม่แน่ใจ รู้แค่ว่ามันน่าจะเป็นของฝากจากกองทัพสหรัฐ แล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงล่ะ หลังจากติดต่อเจ้าหน้าที่กองทัพเรือของฟิลิปปินส์ให้มาตรวจสอบ พบว่ามันคือโดรนของกองทัพเรือสหรัฐที่น่าจะใช้สำหรับซ้อมรบ แต่การที่มันมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกัน ซึ่งทางสถานทูตสหรัฐประจำกรุงมะนิลากล่าวว่ากำลังให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหาคำตอบอยู่ แต่ก็โชคดีอยู่นะ ที่โดรนเครื่องนี้ไม่ติดอาวุธ หรือใช้ป้องกันใดๆ เป็นอันว่าสบายใจไปได้เปลาะหนึ่งนะคะทุกคน สิ่งมีชีวิตลึกลับบนหาด เรื่องก็มีอยู่ว่าหญิงสาวคนหนึ่งไปเดินเล่นบนหาดเมน จู่ๆก็ช็อกตาตั้ง เมื่อพบกับบางสิ่งหน้าตาหยิกๆขนาดใหญ่สีแดงอมม่วงเข้าให้เอ้ยขนลุก แต่พอดูดีๆ อ้าว นี่มันแมงกะพรุนแผงคอสิงโตขนาดยักษ์นี่นา ลำตัวมีความกว้าง 1.8 เมตร และมีหนวดยาวถึง 6 เมตร ไม่ใช่แค่เจ้านี่ตัวเดียวนะ ก่อนหน้าเธอก็เจอมาก่อน ความกว้างก็เกือบๆ 1 เมตรเหมือนกัน ยังไงก็ตาม แม้ว่าจะน่าตื่นเต้นที่ได้เห็นแมงกะพรุนสายพันธุ์ใหญ่ แต่อย่าไปจับเชียว เพราะมันสามารถต่อยคุณจนบาดเจ็บได้ จนขนาดทางสถาบันวิจัยในรัฐเมน ยังให้ประชาชนที่พบช่วยกันรายงาน เพื่อหวังศึกษาสาเหตุที่มาเกยตื้นกันด้วยล่ะค่ะ ทุ่นเรือขนาดยักษ์ แหม ใครเห็นเจ้าสิ่งนี้อยู่บนชายหาดแห่งหนึ่งในนอร์ฟอล์กก็ต้องวิ่งกันบ้างแล้วนะ เพราะนอกจากรูปร่างจะใหญ่แล้ว ดีไซน์ยังแอบน่ากลัว เหมือนระเบิดลูกยักษ์เลยนะสิ จนกระทั่งผู้เชี่ยวชาญเฉลย เท่านั้นแหละ โล่ง เพราะมันคือทุ่นเรือขนาดยักษ์ ความยาวราวๆ 9 เมตร และสูง 6 เมตร มีไว้สำหรับการกระแทกหรือหยุดเรือขนาดใหญ่ ที่จอดเทียบท่าเพื่อขนส่งสินค้า หรือน้ำมันเชื้อเพลิงต่างหาก ส่วนสาเหตุที่ผมมาสร้างความระทึกใจให้ประชาชนนั้น เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่ามันอาจจะหลุดมาจากเรือลำใดลำหนึ่ง เนื่องจากพายุเข้าแถวๆน่านน้ำในนอร์เวย์ก็ได้ ยังไงก็ตาม ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับปากว่าจะสืบหาเจ้าของและส่งคืนต่อไป ว่าแต่ใหญ่ขนาดนี้ ส่งกลับยังไงดีล่ะ งานงอกแล้วสินะ ถังน้ำมันบนหาดออสเตรเลีย เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ชายหาดเมืองซิดนีย์ เมื่อนักท่องเที่ยวและคนในพื้นที่ไปพบกับถังสำหรับบรรจุของเหลวทางเคมีที่ลอยมาเกยตื้นตรงหาด และเกิดความกังวลว่าหากสารเคมีรั่วไหลออกไป อาจเป็นอันตรายได้ ทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงรีบมาเก็บกู้ออกไป โดยคาดการณ์ว่าน่าจะลอยมา หลังจากเกิดเหตุน้ำท่วมในนิวเซาท์เวลส์ นอกจากนี้ที่หาดคูจีก็มีสิ่งลึกลับไปเกยตื้นเช่นกัน ตอนแรกหลายคนคิดว่าอาจเป็นวาฬ แต่พอเข้าไปดูใกล้ๆแล้ว กลับพบว่าเจ้าสิ่งนี้มันคือถังขนาดใหญ่ ความจุราวๆ 20,000 ลิตร สภาพบูบี้ยับเยิน และเมื่อเจ้าหน้าที่นำขึ้นมาบนฝั่ง พร้อมกับนำกรวยสีส้มไปตั้งไว้ ดันกลายเป็นไวรัลในอินเทอร์เน็ต เนื่องจากดูคล้ายกับงานศิลปะที่ตั้งโชว์ไว้นั่นเอง กองทัพสาหร่ายสีแดงบุกชายหาด หาดไฮแอมส์ในออสเตรเลีย ได้เปลี่ยนจากฉายาหาดที่มีทรายขาวที่สุดในโลก กลายเป็นหาดสุดสยองไปในชั่วข้ามคืน เมื่อมีคนไปพบกับกองทัพสาหร่ายสีแดงถูกซัดขึ้นมาเต็มชายหาดไปหมด ไม่เพียงเท่านั้น ยังส่งกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ และมีน้องหนอนเป็นของแถมอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งนั่นมาจากก่อนหน้านั้นเกิดพายุรุนแรง จึงได้พัดเอาสาหร่ายที่มีสีแดงเข้มจากที่อื่นขึ้นมาบนชายหาดแห่งนี้ แม้ว่าสภาพจะชวนอึ้ง แต่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าถือเป็นเรื่องดี เพราะหากมันย่อยสลาย ก็จะส่งต่อสารอาหารไปยังสิ่งมีชีวิตใต้ผืนทรายได้ แต่ทั้งนี้ทางเทศบาลก็เตรียมแนะนำให้ผู้คนระมัดระวังเวลาไปเยือนชายหาด เพื่อความปลอดภัยได้เช่นกัน ทุ่นระเบิดเกยหาดฟลอริดา เพราะที่นี่คือฟลอริดา จะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นบ้างก็ไม่ผิดคอนเซปต์เท่าไหร่ แต่ถ้าเจอเป็นลูกๆบนชายหาดแบบนี้ ใครไม่เห็นก็ให้มันรู้ไปสิ เพราะนี่คือทุ่นระเบิดที่ไม่รู้ว่ามาไงไปไง ถึงได้มา landing อย่างสงบตรงนี้ได้เนี่ย และด้วยความใหญ่อลังการของมัน เจ้าหน้าที่จึงต้องปิดพื้นที่และเข้าไปตรวจสอบว่าจะมีแววตูมตามกับเขาไหม ก่อนจะโล่งอก และพบว่ามันเป็นของจำลองที่ใช้ในการฝึกฝนเท่านั้น แม้จะไม่รู้ว่าหลุดมาได้ยังไง แต่ที่แน่ๆ พวกเขาก็รีบขนลูกเจ้าปัญหานี้ออกไปจากบริเวณตรงนั้นโดยเร็วที่สุด และส่งไปตรวจสอบที่มาของมันต่อไป นี่ดีนะที่เจอกันช่วงเช้า ไม่อย่างนั้นฝรั่งมุงคงตกใจกว่านี้แง่ๆ วิลล่าร้างแห่งเอลซัลวาดอร์ นักท่องเที่ยวบนหาดลาปุนติญญาในเอลซัลวาดอร์ถึงกับอึ้ง เมื่อพบกับซากโครงสร้างขนาดใหญ่ขึ้นมาเกยตื้นบนชายหาด ซึ่งชาวบ้านในท้องถิ่นอ้างว่าจริงๆแล้วมันคือวิลล่าที่ชื่อว่าเปอร์โตเวนทูล่าที่ถูกสร้างใกล้กับชายหาด เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ใกล้ชิดกับทะเลมากที่สุด ก่อนจะถูกทิ้งร้าง และถูกพายุเฮอริเคนถล่มจนโครงสร้างเสียหาย หลุดลอยออกมาทั้งยวงอย่างที่เห็น แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือ แม้จะมีป้ายเตือนว่าห้ามปีนขึ้นไปบนโครงสร้าง เนื่องจากอาจเกิดอันตราย แต่ก็ยังมีคนลักลอบเข้าไปจนได้ ไม่เพียงเท่านั้น ยังมีเรื่องเล่าว่า บางคนเคยเห็นชายตัวสูงปริศนาออกมาทักทายเดินผ่านไปมาอีกด้วย ต่อให้ชอบความตื่นเต้นเร้าใจ แต่ถ้าเจออะไรแบบนี้เข้าไป ใครไม่ไหวก็เผ่นเถอะ ถือว่าเตือนแล้วนะ ชิ้นส่วนเครื่องบินรบ ไม่ใช่เพียงแค่วัตถุแปลกๆเท่านั้น ที่จะโดนพัดไปบนชายหาด แต่ยังมีวัตถุทางประวัติศาสตร์เช่นกัน นั่นก็คือชิ้นส่วนของเครื่องบินรบกัมแมน F4 FY Cat ที่ถูกค้นพบบนหาดพอนเตเวดรา ซึ่งเคยถูกใช้งานในช่วงปี 1939 ถึง 1945 นั่นเอง โดยผู้ค้นพบสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นชิ้นส่วนท้ายเครื่องบิน มีความยาวประมาณ 2.4 เมตร แต่ดันเกิดเหตุไม่คาดฝันระหว่างการฝึกซะก่อน จนทำให้เครื่องบินตกลงไปในมหาสมุทร และถูกน้ำทะเลซัดเข้ามาบริเวณชายฝั่ง ยังไงก็ตามทีมผู้ค้นพบก็รีบแจ้งไปยังกองทัพเรือ เพื่อนำชิ้นส่วนดังกล่าวไปยังองค์กรหรือพิพิธภัณฑ์ เพื่อเก็บรักษาชิ้นส่วนจากประวัติศาสตร์สำคัญต่อไป วงล้อลอยน้ำพร้อมมนุษย์ อีกหนึ่งความไม่ธรรมดา ส่งตรงจากฟลอริดาอีกเช่นเคย เมื่อมีฝรั่งมุงไปพบกับวัตถุขนาดยักษ์คล้ายๆกับวงล้อของหนูแฮมสเตอร์ ได้ขึ้นมาเกยตื้นบนชายฝั่ง และเมื่อเจ้าหน้าที่ได้มาตรวจสอบ ก็พบกับชายคนหนึ่งซุกตัวอยู่ในวัตถุต้องสงสัยนี้ด้วย ภายหลังจึงได้ทราบว่าเขากำลังวิ่งไปบนพื้นน้ำเพื่อการกุศลจากฟลอริดาไปยังนิวยอร์ก แต่ดันมาหยุดอยู่ที่ระยะ 48 กิโลเมตรจากจุดเริ่มต้น เนื่องจากเกิดปัญหาระหว่างทาง เลยต้องประทังชีวิตอยู่ในวงล้อ และรอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ ดูเหมือนว่านี่จะไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำแล้วเจอปัญหาแบบนี้ เพราะในปี 2014 เขาก็เคยเกิดปัญหากับเจ้าพาหนะลักษณะคล้ายๆกันขณะเดินทางไปเบอร์มิวดา ทีนี้ก็หวังว่าจะเข็ดสักทีนะ เฮ้อ เกือบเอาชีวิตไปทิ้งแล้วไหมล่ะ อำพันทะเล เชื่อหรือไม่ว่าเพียงแค่การเดินเล่นบนหาดทราย อาจจะเปลี่ยนชีวิตของเราไปได้ตลอดกาล เช่นเดียวกับเคสนี้ ที่คุณพี่เขาไปพบกับวัตถุประหลาดมีลักษณะเป็นก้อนๆ ดูแล้วน่าขนลุกเป็นที่สุด แต่เขาก็เก็บมา ก่อนจะรู้ว่าเจ้าก้อนนี้มันคืออ้วกวาฬ หรืออำพันทะเล ที่มีสารชนิดหนึ่ง สามารถไปผลิตเป็นหัวน้ำหอมระดับพรีเมียมได้ ที่สำคัญมันยังหายากและเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมาก มูลค่าจึงสูงเลี้ยวปลิวทะลุฟ้า อย่างก้อนนี้ประมาณมูลค่ากันไว้ที่ราวๆ15 ล้านบาทกันเลยทีเดียว โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นคนแต้มบุญสูงสุดๆ จนน่าอิจฉาเสียจริงๆเลยค่ะ ซากเรือแคโรไลน์เอ็ดดี้ บางครั้งการขุดค้นทางโบราณคดีอาจจะไม่ได้มีแค่ใต้ดินอย่างเดียว ผืนทรายก็มี เหมือนอย่างนักโบราณคดีกลุ่มนี้ ที่ไปขุดพบกับซากเรือไม้โบราณใต้กองทราย ใกล้กับเซนต์ออกัสติน ที่ถูกทับถมกันเป็นเวลานาน เชื่อกันว่าน่าจะเป็นซากเรือบรรทุกสินค้าแคโรไลน์เอ็ดดี้ ที่ออกเดินทางในปี 1880 จากหาดเฟอร์นันดินาไปถึงฟิลาเดลเฟีย เพื่อบรรทุกไม้แปรรูปไปส่ง แต่คาดว่าถูกพายุเฮอริเคนสกัดดาวรุ่งเข้าให้จนเรือแตก และถูกพัดซากที่เหลือเข้ามายังสันดอนทราย นอกชายฝั่งมาทันซัสอินเลต แม้จะค้นพบสิ่งสำคัญ แต่การจะนำมันออกไปจากที่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย และต้องใช้งบประมาณหลายสิบล้านบาท ยังไงก็ตาม ซากเรือลำนี้ถูกบันทึกไว้เป็นหนึ่งในมรดกทางประวัติศาสตร์ และอนุรักษ์เอาไว้ในสถานที่ที่เหมาะสมต่อไป ซากตู้คอนเทนเนอร์ แม้บนชายหาดจะมีสารพัดสิ่งมาเกยตื้น แต่การที่ตู้คอนเทนเนอร์ทั้งตู้ถูกซัดเข้ามา ก็ทำให้หน่วยยามชายฝั่งในแคนาดาตกใจเหมือนกัน โดยในเดือนตุลาคมปี 2021 มีรายงานว่าพบตู้คอนเทนเนอร์ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะแวนคูเวอร์ ภายหลังจากที่ตรวจสอบก็พบว่าตู้นี้เป็นเพียงหนึ่งใน 109 ตู้ ที่หล่นลงมาจากเรือบรรทุกสินค้า MV Sim Kingston จากการถูกพายุซัด ในนั้นส่วนใหญ่เป็นอาหาร ผลิตภัณฑ์ต่างๆ และของเล่น แต่ที่ชวนอึ้งไปกว่าก็คือ ก่อนหน้านี้เรือจากบริษัทนี้ก็เคยประสบเหตุคล้ายกัน ทำให้ตู้คอนเทนเนอร์ตกน้ำและสูญหายไปกว่า 40 ตู้ โดยทางเจ้าของเรือได้ติดต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำตู้สินค้า และว่าจ้างบริษัทด้านสิ่งแวดล้อมให้เข้ามาดูแลเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นทุกคนหมดห่วงกันได้เลยนะคะ ปลาตายนับพันเกยตื้นในชิลี บอกได้คำเดียวว่าช็อก เมื่อบริเวณชายฝั่งแห่งหนึ่งในชิลีมีปลาแอนโชวีและปลาซาร์ดีนนับพันตัวพากันเกยตื้นขึ้นมาอย่างน่าสยดสยอง จนแทบจะไม่เห็นพื้นทรายเลยทีเดียว น่ากลัวเบอร์นี้ จึงทำให้เจ้าหน้าที่ด้านสิ่งแวดล้อมรีบมาตรวจสอบโดยด่วน ก่อนจะพบว่ามาจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ ที่ฝูงปลาเหล่านี้อพยพจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ซึ่งน้ำบริเวณดังกล่าวมีปริมาณออกซิเจนในน้ำที่ต่ำกว่ามาตรฐาน ส่งผลให้ปลามีสภาวะเครียด ขาดออกซิเจน จึงพากันสีม่องเท่งยกฝูงอย่างที่เห็น โหย แต่ถ้าจะเยอะขนาดนี้ก็น่ากลัวเอาเรื่องเหมือนกันนะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ